ทีโอ้โห
โอ้โหสนุกกับเวทีเนี้ยชอบอ่ะ
อ่ะใครจะเล่าดีสองคนนี้
พี่อ่านดีกว่าดิฉันขอฟั
นี่
อ่ะมาเป็นเวทีการประกวดสาวงามที่เปิดกว้างพิเศษสำหรับเพศทางเลือกครับที่พร้อมจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับเป็นการประกวดในเชิงสร้างสรรค์นะครับกับการประกวดที่เขาใช้ชื่อว่า
ง
Miss ACDC 2011 สัตว์โลกทางเลือกพลีกายสร้างสรรค์พร้อมร่วมกันทำบุญเพื่อเด็กด้อยโอกาสในสังคมติดตามได้จากรายงานพิเศษของทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิงครับ
อุ้ย
เบื้องหลังการถ่ายทำ VTR ขอบคุณผู้สนับสนุนการประกวดของเหล่าสาวงามเพศทางเลือก Miss ACDC เต็มไปด้วยความสนุกสนานที่เกิดจากความสร้างสรรค์ซึ่งรวมตัวกันเฉพาะกิจเพื่องานนี้ที่มาในคอนเซปต์สาวงามคนดังเพื่อใช้เปิดในวันตัดสินการประกวดที่จะมีขึ้นในค่ำคืนวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ การประกวด Miss ACDC หรือ Alternative Creatures Devoted Creation งานรื่นเริงการกุศลที่ส่งเสริมสิทธิมนุษยชนเพื่อเฉลิมฉลองความสามารถสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ของบุคคลในการพรางกายเป็นหญิงโดยจัดล้อเลียนการประกวดนางงามโลกและมุ่งส่งเสริมการสร้างสรรค์อันอุกฤษแห่งสัตว์โลกทางเลือกโดยมีคอนเซปต์ของการประกวดว่าสวยเลิศงามงามปัญญาฉายพลีกายสร้างสรรค์ Beauty Brain and Creation ซึ่งผู้เข้าประกวดทุกคนจะได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิสำหรับเด็กร่วมกับผู้ชมทุกท่านที่ร่วมงานเพราะรายได้จากการจัดงานจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิต่างๆโดยในปีนี้จะมอบให้กับมูลนิธิแสงเทียนวัดบางไส้ไก่ธนบุรีมูลนิธิสำหรับเด็กด้อยโอกาสที่ยังไม่ได้รับการสนับสนุนจากสังคมเท่าที่ควรซึ่งทางผู้จัดงานบอกว่าในปีนี้เป็นปีพิเศษสำหรับการประกวดหลังจากเวทีนี้ต้องงดจัดการประกวดไปด้วยเหตุการณ์ความไม่สงบในบ้านเมืองและอุทกภัยครั้งใหญ่จึงทำให้ปีนี้สาวงามผู้เข้าประกวดเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่พร้อมแสดงความสามารถอย่างสร้างสรรค์เพื่อลดความตึงเครียดของสังคมหลังจากผ่านวิกฤตอันเลวร้ายในปีที่ผ่านมา
เริ่มต้นเนี่ยความจริงทำเพื่อความสนุกครับ แล้วก็ แต่ว่าไอ้ในความสนุกเราก็บอกว่าเราคิดถึงคนที่เขาด้อยโอกาสกว่าเราฮะแล้วก็เพราะฉะนั้นคือทำมาครั้งแรกเราก็เริ่มเคลียร์ให้ จัดเพื่อ มันเป็นความสนุกที่เป็นการกุศลครับก็เริ่มมาจากตรงนั้น แล้วก็ทำมาจนถึงครั้งที่10เนี่ยก็ยังคง แนวคิดแบบเดิมก็คือเราทำเพื่อความสนุก ฮะแล้วก็เพื่อการกุศลแล้วก็ไอ้ที่มันมีจะสอดแทรกเอาเรื่องของ ความเป็น คนซึ่งอยู่ในสังคมร่วมกัน
นี้ก็มอบให้กับมูลนิธิกลุ่มแสงเทียนวัดบางไส้ไก่ ที่นี่นะครับจะมีหลวงพ่อท่านดูแลเด็กก่อนวัยเรียนนะครับตั้งศูนย์พัฒนาเด็กนะครับ เด็กที่มาที่นี่ก็ มาจากเด็กที่ขาดโอกาสในชุมชนแออัดนะครับหลวงพ่อท่านก็จะดูแลทุกอย่างนะครับ เราเห็นว่าที่นี่เหมาะสมก็ปีนี้ก็สนับสนุนที่นี่ครับ
นอกจากนี้เวทีนี้จะเปิดโอกาสให้กับสาวงามเพศทางเลือกที่จะทำฝันให้เป็นจริงและร่วมกันสร้างกุศลแล้วยังเป็นเวทีที่ให้ได้ริเริ่มแนวความคิดในการนำเสนอความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่มีอยู่ภายในของผู้เข้าประกวดทุกคนซึ่งหลังจากที่เวทีนี้ห่างหายไปนานนางงามรุ่นพี่หลายคนจึงต้องออกมาการันตีความสนุกสนานรื่นเริงที่จะเกิดขึ้นกับเวทีนี้พร้อมเชิญชวนให้มาชมการประกวดซึ่งผู้ชมจะได้เห็นมุมมองความคิดที่แตกต่างและร่วมกันทำบุญเพื่อโอกาสสำหรับเด็กด้อยโอกาสในสังคม
ครั้งนี้เนี่ยเป็นการประกวดครั้งที่ 10 แล้วครบรอบ 10 ปีของ Miss ACDC เพราะฉะนั้นเนี่ยความยิ่งใหญ่อลังการก็จะมีมากขึ้นกว่าเดิมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน มีความสุขกับเสียงหัวเราะที่พวกเราได้มอบให้มาดูความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์อันโดดเด่นแม้ว่าความสวยพวกเราจะไม่ค่อยมีกันสักเท่าไหร่ แต่ความคิดสร้างสรรค์ของพวกเราเป็นเลิศเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคน ได้มามีโอกาสสร้างความสุขร่วมกัน แล้วก็ส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆมูลนิธิ กลุ่มแสงเทียน วัดบางไส้ไก่ ธนบุรีค่ะ
ทุกท่านคะเงิน700 บาทสำหรับบัตรนะคะ ทุกๆที่นั่งนะคะ700 บาท 1,000 บาท 1,500 บาทนะคะ เราจะนำไปทำบุญกันนะคะ ร่วมสร้างกุศลกับพวกเราได้กับเพศสร้างสรรค์ของพวกเรานะคะ ร่วมกันทำบุญเถอะค่ะเงินน้อยนิด
มาทำบุญไม่ใช่แต่ว่ามาทำบุญนะ ได้ความบันเทิงได้
ใช่
อะไรดีๆกลับไปแน่นอน
ความสนุกสนานกลับไปนอนหลับฝันดีแน่นอนค่ะ
สำหรับการประกวด Miss ACDC 2011 มีคอนเซ็ปต์ในการประกวดคืองูที่อยู่ข้างใน โดยสาวงามผู้เข้าประกวดในปีนี้ตีความจากคอนเซ็ปต์และนำเสนอผ่านมุมมองของตนเองให้สมบูรณ์แบบ ซึ่งทุกคนสามารถร่วมชมการประกวดได้ในคืนวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2555 เวลา 19 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ณ อาคารเฉลิมพระบารมี 50 พรรษา บัตรราคา 700 1,000 1,500 บาทสามารถซื้อได้ที่ร้านรัชตะสุขุมวิท 35 หรือโทรศัพท์สอบถามข้อมูลได้ที่ 02-662-0164-5 ร่วมกันเป็นพยานและโมทนาการสร้างกรรมอันอุกฤษแห่งการก้าวข้ามพรมแดนเพศชีวภาพสู่เพศสร้างสรรค์ของสัตว์โลกทางเลือกกับเวทีแห่งความสร้างสรรค์ Miss ACDC 2011 ศิวกรเกษรราชถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN24 รายงาน
Miss Thailand
และขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สาวงามจากประเทศอังกฤษนะคะ เป็นรองอันดับหนึ่ง Miss ACDC 2008 ค่ะ
ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ ประเทศเจ้าภาพเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้รางวัลนะคะ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
หลังจากที่เป็นเจ้าภาพมานะคะ 8 ปีไม่เคยได้รับรางวัลเลยนะคะ ปีนี้นางสาวไทยของเราได้เป็น
เรากำลังมีความสุขกับภาพสุดท้ายมากคุณผู้ชมคะ
เรามีความสุขมากเพราะว่าคนที่ได้รางวัลเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็ครองตำแหน่งมาหลายปีเนี่ยเป็นบรรณาธิการโต๊ะข่าวเราด้วย
ถูกต้อง
โต๊ะข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงของเรา
ค่ะ
ครับแต่ต้องบอกว่า
อืม
เป็น
ปกติแล้วเธอไม่ได้แต่งตัวแบบนี้มาทำงานนะครับ
ใช่เดี๋ยวจะตกอกตกใจกัน
แม้ว่าใจจะอยากแต่งอย่างนี้มาทุกวันก็ตาม
จริงๆเราก็อยากให้ทีมงานขึ้นภาพปัจจุบันนะคะกับภาพที่ชุดประกวดเหมือนกัน
อย่าเลย
เดี๋ยวฉันโดนไล่ออกจากโต๊ะหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได
ครับผม้นะฮะเธอแบ่งบทบาทอย่างชัดเจนครับในชีวิตประจำวันเธอเป็นผู้หญิงทำงานครับ
ไม่ได้ ค่ะ
ใช่ค่ะคือเนี่ยเป็นบรรณาธิการโต๊ะเรายังไม่พอนะคะยังเป็นอาจารย์ด้วย
ใช่ ใช่
สอนอยู่ที่สถาบันราชภัฏแห่งหนึ่งนะคะ
ครับ
ทำงานจริงๆเป็นแบบสุดยอดที่สุดแล้วนะจ๊ะ
ผ่านไป2เวทีครับสำหรับเวที Miss Thailand World แล้วก็ Miss ACDC มาอีกหนึ่งเวทีบ้างดีกว่าซึ่งคุณสุกี้
ใช่